สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ลงนี่ ประมาณ 5 ไร่ ประมาณ 4-5 ไร่อยู่ดอกพี่น้อง ลงใหญ่นะ เนี่ย พูน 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 น่าจะประมาณ 4-5 ไร่เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สิได้เข้าไปกินข้าวเที่ยงละบาดนี้ บ่ายโมง เกือบบ่ายโมงครับ เที่ยงครึ่ง เที่ยง 40 โอ้ เมื่อยอยู่เด้อ คันพร้อม เพื่อน้องวาสนาครับ เพื่อน้องวาสนา เพื่อน้องทองทานทองแท้เนาะ และกะซอยปู่เพิ่นให้เบาแฮงครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นกะอายุหลายแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือ เพิ่นกะเคยประสบอุบัติเหตุ ร่างกายเพิ่นกะค่อนข้างสิมีปัญหาครับ เวลาเฮาทำงานหนักๆ จั่งซี้ เฮ็ดแป๊บๆ ก็เมื่อย บ่ไหว เฮาก็ต้องหาแนวมาซอยผ่อนแฮงเพิ่น หาแนวมาซอยเพิ่นทุ่นแรงอะนะครับ อันไหนพอซอยได้ก็ซอยครับพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านน้านางก็อยู่ ให้น้านางเบิ่ง เดี๋ยวกลับไปนี่บ่าวโทนก็สิไปปล่อยน้องทองทานกับน้องทองแท้ออกมาหากินหญ้าครับ เจ้าของก็สิหากินข้าวคือกันล่ะ ข้าวเช้าบ่ทันได้กินพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้นี่ คืออยู่ได้ก็ยังงงเจ้าของอยู่ เออ คิดไปคิดมา เอ้า บ่ทันได้กินข้าวเช้า เออ ว่าแต่เจ้าของกินข้าวแล้วเด้นี่ โอ้ย พอแต่ว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้า เมื่อยเข้าโลดพี่น้องเอ้ย บัดแต่กี้คิดว่าเจ้าของกินข้าวเช้าออกมาแล้วคือบ่เมื่อยเนาะ จิตใต้สำนึกคือว่าล่ะครับ เฮาคิดว่าเฮาเมื่อยมันก็สิเมื่อย เฮาคิดว่าเฮาเจ็บมันก็สิเจ็บ คิดว่าปวดก็สิปวด คิดว่าแซ่บก็สิแซ่บครับ หลายอย่างเคยเห็นอยู่ เพราะว่าสมัยแต่กี้เลี้ยงยาย เลี้ยงยายเนาะ ลาวกินไก่บ่ได้ ลาวต้องกินแต่ปลากับหมู ลาวกินไก่บ่ได้ ลาวสิปวดขาปวดแข้ง แต่ว่าเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวแล้วถ้าเป็นปลากะบ่ต้องบอกลาวนะ ลาวกินลาวก็บ่ปวดเด้พี่น้อง ลาวก็เซยอยู่เซยของลาว แต่ถ้าว่าเฮาบอกว่า ไอ้กินไก่เด้อ โอ้ย ปวดเข้าโลดละ ได้บีบได้นวดโลด แต่ถ้าบ่ฮู้บ่เป็นหยังครับ ถ้าบ่ฮู้ว่ากินลงไปน่ะมันคืออิหยัง เพิ่นก็สิบ่เป็นหยังนะ แต่ถ้าเพิ่นฮู้ปั๊บนี่เพิ่นสิปวดเข้าทันทีเลย มันอยู่ในจิตใต้สำนึกว่า ถ้าเฮากินตัวนี้แล้วเฮาสิผิด เฮากินตัวนี้แล้วเฮาสิปวด เฮากินตัวนี้แล้วเฮาสิเจ็บป่วย มันก็สิเป็นครับพี่น้อง สิได้ขนของกลับได้บาดนี้ อิหยังแน่ล่ะนี่คือหลายแท้ ถังน้ำมัน เครื่องตัดหญ้า ขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ นี่พี่น้องขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ ที่ใช้ตั้งกล้องไลฟ์สดเมื่อกี้ นี่ครับ โต้ขาล่างเนี่ย ขายาวดี แต่ว่าหม่องหนีบโทรศัพท์หัก นี่ โต้ข้างบนนี่ ขาสั้นส่ำนี้แหละครับ แต่ว่ายังมีหม่องหนีบอยู่ ก็เลยเอามามัดใส่กันไว้ ใส่ได้คือเก่าครับพี่น้อง ขนเข้าเมือครับ พุ้น รถไผละมาพุ้น FC มาครับ FC เมื่อกี้น่ะนางก็โทรมาหาบ่าวโทนอยู่ว่า เข้ามาแหน่ มี FC มาหาเพิ่นว่า โอ้ย บ่แม่นใกล้ๆเด้อพี่น้องนี่ จากนี่ย่างไปพุ้น พอดีเฮ็ดเวียกอยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ไป โอ้ย บ่แม่น FC ครับ บ่แม่น FC บุญแอว บุญแอว บุญแอวเพิ่นสิมาสร้างคอนเทนต์อีหยังอีกแล้วนั่น เตรียมหยังมาน้อ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เพิ่นสิเตรียมอีหยังไว้น้อพี่น้อง มื้อนั้นเป็นทีมงานขอบตาดำอยู่เด้อ ยังบ่ทันได้เอาคืนอยู่ครับพี่น้อง เอาคืนบ่เป็นครับ ผมแกล้งคนบ่เป็นแหม จักเป็นจั่งใด บ่ฮู้แกล้งคนนะ จักสิไปแกล้งเพิ่นแนวใด จักสิเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นจั่งค่อยสิเอาคืนได้นะครับพี่น้อง โอ้ คิดยากหลายเรื่องนี้ ฝนลงเม็ดเด้พี่น้องนี่ ฝนรินเด้นี่ ลงเม็ดปกแปกปกแปกมานี่ ตัดข้าวแล้วพอดี ถ้าเบิ่งว่ามันสิตกบ่ครับ ฮอดมื้ออื่น เพราะว่าปกติแล้วเข้าพรรษาฝนสิตกนะ รอเบิ่งครับว่าฮอดมื้อแลงมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าบ้านครับ เข้าบ้านนี่ละ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ละ เข้าไปล้างแขนล้างขา เพื่อมีแนวอยู่แนวกิน กินข้าวก่อน จั่งสิเข้าบ้านไปอาบน้ำครับ นี่ครับพี่น้องตัด แถวนี้มันบ่มีหญ้านะครับ นี่มันบ่มีหญ้าก็สิตัดเอาไว้หลายเติบอยู่ ประมาณนี้ แต่หม่องที่มันมีหญ้านี่สิเอาออกพี้เลยครับนี่ นี่หม่องมันบ่มีหญ้าเฮาก็สิเอาไว้ แต่ก็ถือว่าตัดสูงอยู่ส่ำนี้ แต่ถ้าหม่องมันมีหญ้าตัดพี้เลยเลยครับนี่ ตัดพี้ เอาไว้หน่อยๆ นี่ขนาดตัดแป๊บเดียวเพิ่นแทงขึ้นมาเลยเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ตัดวงหนึ่งนี่ นี่ นี่ฮอยตัดครับนี่ นี่ฮอยตัด นี่อันนี้เพิ่นแทงขึ้นมาใหม่นี่ เพิ่นสิแทงขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง ที่เฮาตัดเพิ่นสิแทงยอดแทงหยังเพิ่นอยู่ตลอดเวลาล่ะ พอแต่เฮาตัดออกจั่งซี้เพิ่นก็แทงใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ นี่ พี่น้องเบิ่ง ตัดวงหนึ่งนี่เด้ ตัดวงหนึ่งนี่ นี่ฮอยตัดครับ นี่เพิ่นแทงขึ้นมาเห็นบ่ นี่แหละครับ มันขึ้นเร็ว แต่ว่าหญ้าที่ถูกตัดนี่สิบ่ขึ้นง่ายครับ หญ้าสิใช้เวลาหลายมื้อ เพิ่นก็เลยเลือกที่สิตัดกันนะครับ เพราะว่าข้าวมันขึ้นเร็ว แล้วมันสิคุมหญ้า ฝนตกน้ำแช่ ใส่ปุ๋ย แต่ว่าบ่มี แถวนี้ FC ว่าเป็นหยังคือบ่สูบน้ำใส่ มันบ่มีแหล่งน้ำครับ รอบๆนี่ระยะรัศมี พู้น มีแต่อยู่ในสาปูพู้นล่ะครับ บ่มีสายลากมาครับพี่น้อง ไกล รอบๆข้างๆนี่ห้วยก็บ่มี หนองคลองก็บ่มี หนองก็บ่มี สระก็บ่มีครับ ก็คือตามธรรมชาติ ถ้าฝนตกใส่ก็ได้กินครับ ถ้าฝนบ่ตกใส่ก็คือบ่ได้กินครับพี่น้อง เอาตามนั้นเนาะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้าน เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ สัตว์เลี้ยงน้องอิงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ